เอากดไปกดไปหุ่นไปใกล้ๆหุ่นใกล้ๆ ปลาอะไรบ้าง ใส่สิให้ปล่อยไหนบัดนี้ ให้ปล่อยน้ำแหน่บ่เคยปล่อยเทื่อนี่
ขยับมาเนี่ยขยับมาเนี่ย
<laughs> เออ
ปล่อยปลานะอย่าปล่อยไก่นะ
อ่ะ ข้าพเจ้าได้มาปล่อยปลาแล้วบัด เออ ไอ้ มีชีวิตที่ดีเด้อไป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  โอ้โห วิ่งชิวเลย
ยางไว้เอายางมา
อือหือ
ใครยังไม่ปล่อยลงมาเด้อ
นี่ ทำไมตัวเล็กจัง <laughs> ปล่อยถุงเดียวพอเลย <laughs> นะ
นิมนต์เลยครับ
เออมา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 พี่
ส่งมาส่งมา
อ้าว แม่น้ำน้อยแม่น้ำน้อยสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เออ อือหือ เอามามาพอแล้วพอเอาโอ้โห เบาเบาเบา <laughs> เรียบร้อยแล้วนี่
กันไกลเอากันไกลให้คุณกัลยาเลยเอา
ได้แล้วแก่แล้ว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<coughs> อ้าว ไอ้โห <laughs> ในตัวมันใหญ่ขนาดไหนโยมเด้
ไม่ใหญ่ครับ
แต่ ตัวมันโตเต็มที่
คุณยงคะหันหน้ามาดู
อ้าว อ้าว อ้าวนี่ ไปมีชีวิตที่ดีกว่ามัน
ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ โอ้นี่อยู่ตรงสูงเลย
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันมาเนี่ย พี่
ไม่ได้มีถุงเท้า
เอาเด้อเด้อเลยไปไปไปเนี่ย เออ
แม่คะมาฝั่งนี้ ให้พระอาจารย์ออกมาก่อน
เออไปไปไป ต้องไปพูดอ่ะ พุ่นไปอยู่ฟังพุ่นอ่ะพุ่น เอาไป <laughs> ได้คนละถุงละถุงละ ได้คนละถุงไปคุณยายไป
อาจารย์กำพล
เออ
ไปนะถ่ายรูปดิฉันด้วยตอนที่ฉันปล่อยน่ะ
เออ ไปไปไป
ว่าอาจารย์กระบอกเบี้ยไหวถ่ายรูปซะก่อน
พุ่นลงไปยืนอยู่พุ่นแก่พุ่นไปนั่นมันแก่นั่น พุ่นแก่พุ่นอ่ะ เอาเด้ <laughs> เอาเย็นดีนะต้นนี้เอ๊ะ เออเอา
ปล่อยปลาไม่ได้ยากเลยเทบุ้งไปก็ไปตาย
เฮ้ยเฮ็ดจังซั่นบัดนี้ <laughs> บ่คือปล่อยเต่าดิ ปล่อยเต่าดิเขาโยนไปเลยเด้ปล่อยเต่าเออ
ตรงนี้นะลงมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปล่อยนะบัว
โอ้มากันเลยเป็น พิธีปล่อยปลา ลงสู่แม่น้ำน้อย หน้า สวนธรรมเทศ โดยหลวงพ่อ พระ หลวงพ่อบันเพิ่ม
ที่ปล่อยวันนี้ก็มีปลาตะเพียนขาว 30,000 ตัวนะโยมนะ ปลาบ้า 10,000 ตัว ปลาสร้อยขาว 10,000 ปลากระแหใหญ่
ปลาสร้อย
10 ตัว ปลาแก้มช้ำใหญ่ 10 ตัว ปลาตะเพียนทองใหญ่ 10 ตัว
เอา
ปลาชะอมใหญ่ 10 ตัว รวมเป็น 50,039 ชีวิต
โอ้ 50,039 ชีวิต ตัวหน่อยเนาะ รักษาเนื้อรักษาตัวก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนี่หน้าวัดนี่ มันมีนั่นเด้มันปลอดภัยอยู่หน้าวัดเนี่ยนะ <laughs>